อันนี้ก็คือหิมะนะคะ แต่ว่าไม่กล้าขึ้นไป <laughs> บอลกับพ่อขึ้นไปเล่นบนกองหิมะกันแล้วนะคะ ก็ขอเล่นอยู่ใกล้ๆนะคะ ให้ดูว่าหิมะมันเป็นยังไงนะคะ มันเป็นยังไง เนี่ยก็คือหิมะ นะคะ เฮ้ยเปียก เหมือนละอองน้ำแข็งนะคะ เหมือนละอองน้ำแข็ง ไม่กล้าขึ้นไป เพราะว่ากลัวมันลื่นเขาก็เล่นกันสนุกสนานนะคะ เล่นกันสนุกสนานเลยนะคะ เป็นชั้นสูงสุดนะคะ เรากลัว เราไม่ขึ้นไปก็เลยเดินโดนโดนพ่อกับลูกเอ็ดเลยว่ามาทั้งทีไม่ขึ้นไป ก็มันกลัวก็คนมันกลัว ตรงนี้ก็เล่นได้ แต่พอไปเห็นไหล่เขาแล้วมันกลัวตกเขาไม่อยากเป็นภาระของคนอื่นนะคะก็เข้าใจอยู่ว่าลูกๆเขาอยากให้เล่น นะคะ แต่เราก็รู้ รู้สภาพเราเองอะ่ะ เข้าใจไหมว่าเรารู้สภาพเราเอง เป็นภูเขาหิมะ ยอดภูเขาหิมะ สวยค่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูว่าเราทำอะไรนะคะพัด พัด ช้า ลา เห็นไหมคะ พัชระ กะโมน กะ กะโมน โอ้ เห็นไหมคะ พัชระกะโมน โอเค นะคะ สวยงามภูเขาหิมะ สวยงามนะคะภูเขาหิมะสวยงามเลยนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตอาจารย์พชรกมลก็ได้มาเล่นหิมะ แต่ว่าไม่กล้าเดินขึ้นไป ลูกเขาก็บอกว่าทำไมไม่ขึ้นฝรั่งมันก็มองเลยว่าทำไมเราไม่เดินขึ้นไป ก็เรากลัว เราก็ไม่อยากขึ้นไปอ่ะ ฝรั่งมันก็มองหน้าทำไมอ่ะ หัวหน้าไกด์ก็บอกว่าทำไมล่ะ พี่ปองก็เลยบอกว่า แม่ก็กลัวความสูง ไม่ได้กลัวหรอก แต่ว่ารองเท้าพอมันเดินแล้วมันเป็นลื่นๆ เราก็ไม่อยากขึ้นไป นะคะ มันไม่ใช่รองเท้าเกาะหิมะ เราก็กลัว เขาก็มีที่กั้นไว้อยู่ว่า ไม่ให้เราเดินไป เลยตรงไหนนะคะ ก็จะรอ โอ้ my god นะคะ เก่งจัง โอเค โอเค
กลับกลับแล้ว
อ้าว มาไกด์ไหนคะ
มา มาจาก
มาจากไหนคะ จากไหนอ่ะ
เมืองซุกเมืองซุก
เมืองซุกที่ไหนอ่ะ
ลูซา
ทำไมพูดไทยได้อ่ะ
เป็นคน
เป็นคนไทยแต่
คนไทยครับ
อ๋อ อ่าช่วยจับตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะอุ้ยจบ
เขาจะให้ถ่ายใช่ไหมฮะ
อ่าจับตรงนี้ได้หน่อยไหมคะ
โอเค
มันยังรันวิดีโออยู่ไหม
ครับผม เอาอ๋อยังยังอยู่นะฮะ
โอเคนะคะ
เอาเลยครับ
วันนี้ก็พอดีมาเจอคนไทยนะคะจริงๆแล้วไกด์บอกว่าไม่ให้ใครถ่ายรูปให้แต่นี้เราดูแล้วว่าเป็นคนไทยที่สามารถที่จะสื่อสารกันได้มาจากที่ไหนนะคะ
อ๋อมาจากฝรั่งเศสฮะ
ฝรั่งเศสอ๋อแสดงว่ามาอยู่ที่นี่นานแล้ว
ครับผม ไม่ไม่ใช่ <laughs> มาเที่ยวเนี่ยแหละครับผม
เอามาเที่ยวมากรุ๊ปไหนคะมาเที่ยวเองหรือมากับกรุ๊ปทัวร์
มากับกรุ๊ปครับ
มากับกรุ๊ปอ่าฝั่งนี้มันจะย้อนแสงไหมคะ
ไม่เป็นไรฮะวนไปเรื่อยๆ
อ้าววนไปเรื่อยๆนะคะ
สวยดีลองลองดูเผื่อ
อ๋อโอเคค่ะ โอเค ค่ะ
เต็มตัวนะ
ตัวเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย อยู่เมืองไทยอยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพวันนี้มาจากขอนแก่น
โอเค
เออเริ่มมีแสงแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเฮ้ยไปกินข้าวได้แล้ว
นะคะ เราก็ อ่าต่อเลยนะคะ คนไทยจะใจดีแบบนี้แหละค่ะเจอกันที่ไหนเราก็จะเป็นมิตรกัน นะคะ ฝรั่งเศส โอเค อ่า ลูกๆกับพ่อเขาเดินขึ้นไปข้างบนไม่กล้าขึ้นไป <laughs> ยิ่งยิ่งเห็นมันเป็นเอียงๆนี้เราก็
อ๋อ ตรงนู้นใช่ไหม อ๋อมันจะลาจะลื่นใช่ไหม
กลัวจะเลื่อน มันเป็นอุปทานโอเคค่ะ
ไปเฮ้ยกินข้าวไป
โอเคนะคะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาสัมผัสกับหิมะนะคะ อ่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้สัมผัสกับหิมะพ่อกับลูกคงไปสนุกสนานกันอยู่บนขนาดเราเดินอยู่พื้นเรียบแล้วก็ยังลื่นอยู่นะคะ ลูกก็อยากให้ไปแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเรากลัว นะคะ มาแค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ มาแค่นี้ก็ดีแล้วมันก็เหมือนเราเดินเยี่ยมเยี่ย เราเดิน ย่างไปบน บนอะไรเนาะบนเกลือ นะคะ เรายังดูกันไปยาวๆลื่นก็ไม่เป็นไรถ้าพื้นเรียบแต่ถ้าเป็น ชันๆเรากลัวว่าน้ำหนักเราเยอะไงเรากลัวลูก นั่นไม่ไหวเนี่ยเขาเดินขึ้นไปมันถลายโอ้ เตะหิมะเล่นเตะหิมะเล่นอื้ออื้ออื้อ อื้ออื้อ อื้อ นี่ก้อนหิมะ เห็นไหมคะ ก้อนหิมะเหยียบเลยเหยียบเลย อ๋ออ๋อ <laughs> ฝรั่งมาก็ยังหลบให้เราเลยนะ เก๋าไม่เก๋าฝรั่งหลบอ่ะ ไม่รู้นะ โอ้โอเค นะคะสนุกสนานกินอาหารก็โชยมานะคะ โอเคค่ะอุ๊ยจะ อืม โอเคนะคะ เย็นอากาศเย็นสบายสบาย อ๋อโอเคนะคะ เริ่มจะเซส่วนเซ อันนี้ก็เป็นไกด์เดียวกันนะคะ กับคณะเรา ไกด์เดียวกัน
อะไรขนาดนั้นเชียวหรอ อะไรวะ
<laughs> โอเคค่ะ <laughs> คนไทยด้วยกันนะเนี่ยโอเคโอเค มีแต่คนสวยๆวิดีโอค่ะชุดสวยมากเลยน่ารักจังเลยสวัสดีค่ะ
อ๋อถ่ายวิดีโอ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทริปเดียวกันนะคะ
เพิ่งหวัดดีวันสุดท้าย
Happy New Year Happy New Year Happy New Year
Happy New Year วันนี้วันที่สองแล้วนะคะอันนี้ก็คนไทยที่มาทริปเดียวกันโบกมือ
ใช
bye bye นะคะ
่ อยาก
ลูกๆเขาขึ้นไปแล้วไม่กล้าขึ้นไป <laughs> เพราะว่าพอรองเท้ามันลื่นแล้วก็ไม่อยากขึ้นไปกลัวตกเขา อืมโอ้โหสวยค่ะ เหมือนตุ๊กตาเลยนะเนี่ย <laughs> บาร์บี้เลย
แล้วกี่แชะ
เออ
ไปเดินเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปยังไม่เดินเล้ย
โอ
เดินเดินเดินขึ้นไปอ่ะพ่อมึงไปด้วย
แม่ คนนี้ไม่กล้าขึ้นไปแล้วนะเนี่ย <laughs> เอาแม่เก่งมาก
ไหวไหมไหวไหมป้าไหวไหม
ป้าไหวไหมป้าต้องสู้ๆพอเดินขึ้นไปตรงนั้นมันเป็นไหล่เขาก็เลยมีความรู้สึกว่ากลัวเราจะร่วงลงไปไงก็เลยไม่ขึ้นไปก็เลยรอลูกลูกลูกก็พยายามพยุงขึ้นไปแล้วก็บอกไม่ไม่แม่จะรออยู่ตรงนี้
หนาวเหรอ ป้ากำอันนั้นไว้เออกำไว้เลย
แม่จะขึ้นไปเหรอคะ อ่า
ยังไหวเลย
ไหวไหวเก่งจังเลย
แล้วเรายังไม่ได้ถ่ายรูปคู่กันเลย
เราก็จะเดินขึ้นไป แต่พอเรากลัวเราก็กลัว นะคะโน่นเห็นพ่อลูกอยู่ไกลๆโน่นกำลังจะลงมาหรือเปล่า ไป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  เราตรงนี้แหละ เราปล่อยไปเราก็เดินย่ำไปย่ำมาอยู่นี่แหละ นะคะ ย่ำไปย่ำมาดูเขาเล่นสนุกสนานกัน นะคะ โอ้ เนี่ยเขาก็เล่นกันสนุกเลย นะคะ อากาศเย็นนะคะ เฮ้ยทำไมเราไม่ใส่ คลุม ใส่หมวกหัวเย็นๆนะแล้วก็เป็นหวัด อืมนะคะ โอเคก่อนนะคะ